ไม่ชวนครับพี่น้อง เห็นมวยเด็กๆชกกันอย่างนี้ประทับใจครับนะต้นกล้ามวยไทยครับยกที่สองครับ เพชรกล้าแดงครับเพชรตาทองน้ำเงินครับนี่เพชรกล้าเตะซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาเพชรตาทองตีเอาแล้วเข่ากระโยกเวียงมาลงไหมไม่ลงเพชรกล้า เพชรตาทองเพชรกล้าเตะซ้ายเตะซ้ายเพชรตาทองต่อยขวาเพชรกล้าตีเข่าซ้ายดันตีเข่าซ้ายซ้ายเพชรตาทองตี ได้เชือกกรรมการแยกออกมา เอาเอาละครับพี่น้อง นี่นะครับเออเพชรตาทองตี เข่าซ้ายดักมาเพชรกล้าตีตาทองตี เพชรกล้าซ้ายตาทองซ้ายเพชรกล้าขวาตาทองขวาเพชรกล้าซ้ายนี่ตาทองซ้ายเพชรกล้าซ้ายตาทองขวาเอาแล้ว โอ้โห พี่น้องครับประทับใจจริงๆเพชรกล้าที่ใจคนละหมัดเพชรทองตีเพชรกล้าขวาตาทองซ้ายเพชรกล้าขวาเพชรทองเวียงลงลงมา เอาลักเหลี่ยมดีลุกขึ้นมาเร็ว เพชรกล้าเตะซ้ายเพชรกล้าตีเข่าซ้ายตาทองตีเข่าขวาเพชรกล้าตีซ้ายตาทองตีขวาเพชรกล้าตาทองตีซ้ายเพชรกล้าขวาตาทองตีขวาเพชรกล้าเวียงโอ้โห ล้มลงไปลุกขึ้นมาครับเพชรกล้า ตาทองเข้ามาเพชรกล้าต่อยซ้ายเพชรกล้าเตะซ้ายเพชรกล้าตีเข่าซ้ายเพชรตาทองไปให้เวียงมาติดเชือกกรรมการแยกออกมา อายกนี้เป็นยกที่สองครับ เพชรตาทองเข้าไปครับถีบซ้ายเพชรกล้าเตะซ้ายตีเข่าซ้ายเพชรกล้าตาทองตีขวาเพชรกล้าตีขวาตาทองตีซ้ายเพชรกล้าตีซ้ายตาทองตีขวาเพชรกล้าตีซ้ายตาทองตีซ้ายเพียงล้มลงไปโอ้ย ลุกขึ้นมา เพชรกล้าเดินเข้ามาเพชรตาทองเตะขวาเพชรกล้าประกบไล่ตาทองตีเข่าซ้ายเพชรกล้าตีเข่าซ้ายตาทองตีขวาติดเชือกกรรมการแยกออกมา เอาเฮ้ยหมดยกที่สองครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยรับ เอาหลายคู่ไปแล้วใช่ไหมจองแล้วหลายคู่โอเคครับผมน้อยครับนะครับผมต่อไปจะเป็นยกที่สามยกสุดท้าย พี่น้องที่เคารพครับ คู่นี้ประทับใจอย่างไรขอให้พี่น้องจดจำครับนะเพชรกล้ากับเพชรตาทองไว้ให้ดีครับผมนะเอาละครับ ต่อไปจะเป็นยกสุดท้าย เพชรกล้าแดงครับเพชรตาทองน้ำเงินมวยคู่ต่อไปนะครับภูผา โต้งตลิ่งชันกับเพชรใหม่เตรียมพร้อมแล้วผมมาแล้วนะ เตะซ้ายเพ แต่ตีเข่าซ้ายซ้ายโอ้โหเพชรตาทองตี ติดเชือกกรรมการแยกเอากรรมการบอกแยกแล้วลูกแยกแล้วเอามาโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกเข้าไปครับเพชรตาทองเพชรกล้าตีซ้ายตีซ้ายเพชรกล้าเตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายทีหนึ่งเพชรตาทองเข้าไปหาเพชรกล้าตีเพชรกล้าตีขวาเพชรกล้าตีซ้ายตีซ้ายเพชรตาทองตีขวาแยกเข้าไป โอ้ยอะไรมันจะขนาดนี้จะขนาดนาเตะซ้ายเพชรกล้าตีขวาเพชรกล้าดันเข้าไปตีซ้ายเพชรตาทองตีซ้ายเพชรกล้าตีซ้ายเพชรตาทองขวาเพชรกล้าซ้ายตาทองซ้ายขวาเอาเพชรกล้าซ้ายตาทองขวาเพชรกล้าซ้ายตาทองขวาเพชรกล้าขวาเวียงล้มโอ้ย เอาเลยเจ็บแล้วกองเชียร์เริ่มเจ็บด้วยแล้วขึ้นไปครับเพชรตาทองเพชรกล้าเตะซ้ายเพชรกล้าเตะซ้ายเพชรตาทองเข้าไปยังติดเชือกอยู่ที่เข่าขวาที่หนึ่งกรรมการแยกออกมา เอาแล้ว อ้าวเดินเข้ามาครับเพชรกล้าเตะซ้ายตีเข่าซ้ายเพชรตาทองตีขวาตีซ้ายเพชรตาทองตีขวาเพชรกล้าตีซ้ายเพชรตาทองขวากล้าขวาตาทองซ้ายซ้ายขวาอัดเข้ามาเลขซ้ายเลขขวาคนละทีเวียงลง อ้าวลุกขึ้นมาลุกสู้ลุกสู้ มาครับเพชรตาทองตีเพชรเพชรกล้าตีซ้ายเออเอาแยกลูกแยกอ่าคู่ต่อไปนะครับนะ ภูผา เดินขึ้นไปครับตัวนี้เพชรตาทองตีซ้ายเพชรตีซ้ายซ้ายซ้ายขวาทิ้งแยกกันอยู่อ่ากรรมการแยกออกมาครับพี่น้องรักพี่เสียดายน้องครับนะโอ้โหยกนี้ยกสุดท้ายแล้วเลขเตะก็เรียบนะเพชรกล้าเตะซ้ายเตะซ้ายทีนึงตีเข่าขวาเพชรกล้าเดินเข้าไปยังติดเชือกกรรมการแยกออกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเด็กน้อยตีกันครับวันนี้หมดยกสุดท้ายปรบมือดังๆด้วยครับพี่น้องที่เคารพครับโอ้โหสุดยอดนะนะโอ้โหเพชรกล้ากับเพชรตาทองครับอนาคตไกลครับนะ โอ้ไม่ธรรมดาครับพี่น้องมาดูครับกรรมการผู้ตัดสินจะชูมือให้ผู้ใดครับผมนะโอเคครับพี่น้องกรรมการชูมือให้ เพชรตาทองครับนะไปรับรางวัลไปครับนะ เพชรตาทอง เค อาร์ Motor ครับผมปรบมือให้กำลังใจรับมวยคู่นี้อีกครั้งครับพี่น้องนี่ครับต้นกล้ามวยไทยครับผม